สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ได้ขึ้นมานิดนึง
โอเคไหมคะพร้อมไหมคะทุกคน ไปค่ะ ready ค่ะ
อ่ะเด็กๆคะมาร่วมงาน WeTV เป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็ ดีใจมากๆครับเป็นการร่วมงานกับทาง WeTV ครั้งแรกครับ ก็มาในนามของ Magic Lover ครับ ก็พวกเราทั้ง6คน ได้มาร่วมงานครั้งนี้ก็มีโชว์ด้วยฮะใช่
ก็เรามีซีรีส์เนาะ Magic Lover
ครับ
วันนี้เราเป็นเหล่าพ่อมดค่ะ
ใช่
เป็นยังไงบ้างคะซีรีส์เรื่องนี้แต่ที่หลายๆคนรอคอย
พี่น้ำปิง spoil สักนิดแล้วกัน
ฮะ
ไม่
pilot 4 ล้าน ไม่ spoil อ่ะ
ถ้ากล้องพูดมันจะเป็นอีกเรื่องหนึงไง
ไม่จริงๆน้ำปิงอ่ะ รู้อยู่แล้วว่าน้องก้องต้องตอบแบบนี้ ก็เลย train น้องมาแล้วว่าต้องตอบยังไงวันนี้โชว์หน่อย
อยากทำให้
ฮะ
ผลลัพธ์ของการช่วยแบบ train
ครับผมก็อันนี้คือให้ทำอะไรนะ
spoil ไม่ใช่ครับ
โอเคครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ พ่อมดทั้ง 3 คนจะมีก้องพี่ จิมมี่
ชื่ออะไรชื่ออะไรในเรื่อง
ไม่ใช่
เอาใหม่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 
เอาใหม่
Take two
1 2 3ก็จะมีพ่อมดครับ3คน
ครับ
วิเวียน เดริสแล้วก็อาเฟีย3คนเป็นแบบ ทุกๆแบบว่าครบรอบอ่ะมันจะมีแบบว่า ต้องแบบปฏิบัติหน้าที่
เฮ้ย
ไม่อันนี้คือเรา
อ๋อเราได้โอเค
เราได้ จากถึงไหนแล้วเนี่ย
ปฏิบัติหน้าที่
ปฏิบัติหน้าที่ครับแบบว่าต้องเป็นตัวแทนในการมาตามหารักแท้ที่โลกมนุษย์
ครับ
แต่ถ้าทำไม่สำเร็จเนี่ย มันก็จะ ต้องกลายไปแบบอะไรสักอย่างหนึ่ง
เออ
ใช่แล้วก็แต่ว่า ของแต่ละคนเนี่ยก็จะเจอแบบบททดสอบที่แตกต่างกันไปด้วย
แล้ว
ครับ
ก็คือได้รับมอบหมายให้มาทำ mission ในโลกมนุษย์แล้วเรามาทำอะไรกันคะในโลกมนุษย์
ผมเหรอครับ ผมไปเรียนหนังสือครับ ผมไปแบบมาเป็นแบบเด็ก
เป็นเด็กเรียน
เป็นเด็ก high school อีกรอบนึง
เรียนเวอร์
พี่น้ำปิง
นักเรียนนักเรียน
พี่โอเป็น
อ๋อผมเล่นเป็น องศาครับได้รับบทเป็นเด็กเรียน ก็คือ
ก็เรียนด้วยกัน
ใช่ก็แบบมาเรียนด้วยกัน
แต่ไม่ใช่พ่อมด
ไม่ใช่พ่อมดครับเป็นคนธรรมดานี่แหละแล้วทีนี้แบบเหมือนกับว่าอาเฟียแบบอุ้ยได้เข้ามาโรงเรียนเดียวกันแล้วก็ได้อยู่ห้องเดียวกันก็เลยแบบว่า จะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับก็ขอฝากติดตาม
อันนี้ก็จะแบบ อันนี้ก็จะแบบว่านี่ไง
ครับ
แก่ขึ้นมาหน่อย
ใช่ก็เห็นสูตรจัดเต็มขนาดนั้นก็ต้องขายเครื่องกรองน้ำอยู่แล้วครับ ได้บัญชาจากสวรรค์ให้ลงมาแบบว่าเพิ่มยอดเครื่องกรองน้ำสวรรค์นิดนึงก็เลยลงมาขาย อาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้ line up เราเปลี่ยนได้เสมอตาม feel ครับแต่ว่าเครื่องกรองน้ำเข้าได้ครับ
อันนี้ก็คือพล็อตอีกพล็อตหนึ่งที่อาจจะมา
เอาอาจจะจริงก็ได้นะครับแล้วก็ต้องรอ
คุณเล่นเรื่องเดียวกับผมปะเนี่ย
เรื่องเดียวกันอ่ะพี่เก่งต่อได้เลยครับ
ครับ รับบทเป็นคุณลีฮะ คุณลีลิขิตฮะ เป็นประธานบริษัท
บริษัทขายอะไรไหนบอกเขาไปสิ
ฮะ
บริษัทขายอะไร
บริษัทขายน้ำเปล่าฮะเขามาเสนอขายเครื่องกรองน้ำไง ผมผลิตน้ำเปล่าพอดี
เส้นเรื่องเริ่มสมเหตุสมผลละ
ก็เลยมาติดต่อกันอะไรแบบนี้เพราะว่าผมมีโปรเจกต์ที่จะแบบผลิตน้ำเปล่าขายเป็นโปรเจกต์ใหญ่เลย
มีชื่อแบรนด์ไหมมีชื่อแบรนด์ไหม
ฮะ
แบรนด์แบบ
แบรนด์น้ำเปล่า
จุดๆๆไงพร้อมพูดออกมาเลย
ใช่
ก็ติดต่อ
จุด
เค
ก็ติดต่อมาได้
มาปุ๊บพูดปั๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บเลยแต่ตอนนี้อาจจะยังก่อน
ใช่
อ่ะ
ของจิมมี่โอมอะค่ะ
ของผมก่อนแล้วกันนะครับผมผมนับว่าเป็นเดริสนะครับผมตัวสีฟ้านะครับผม
อันนี้เป็นตัวที่แบบว่าเรียกว่าสุขุมที่สุด
ใช่เป็นตัวที่สุขุมที่สุดนะครับ
แล้วก็ลองลงมาเป็นกล้องแล้วค่อยเป็นพี่น้ำปิง
ถูกต้องดูหน้าน้ำปิง
คนนี้ขายอะไรคะขาย
วันนี้เป็นขายครีมทามือนะครับซึ่งอันนี้คือเรื่องจริงนะครับผม
อันนี้จริงไหมเนี่ย
จริงปะเนี่ย
อยู่ใน pilot เอ้ยคุณได้ดู pilot หรือเปล่า
ดู แต่ว่า
คุณได้ดู pilot หรือเปล่า
อันนี้
คุณได้ pilot หรือเปล่าครับผมขายครีมทามือจนมือเปื่อยมือแฉะหมดแล้วนะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราต้องไปแตะสัมผัสคนที่เป็นรักแท้ไงแต่ถ้าแตะปุ๊บมันจะ spark ใช่ไหมครับ
ถ้าอย่างนี้ต้องมีเป็นเจลแอลกอฮอล์คู่ด้วยไหม
ด้วย
ต้องไปจับหลายคน
ด้วยนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ก็หลายคนเป็นหวัดเยอะนะครับ
เช่น
อ่ะยกมือเลย
คุณเริ่มจะไม่เชื่อแล้วอันไหนพูดจริงพูดเล่น
อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย
เชื่อพี่โชว์อยู่คนเดียวเลย
ครับผม
ของผมเหรอ อันนี้เขาจะมีเป็นเหล่าแม่มดกับเหล่าคนธรรมดาใช่ไหม
คุณเป็นอะไร
ผมเป็นหมา
เฮ้ย
เฮ้ย
อันนี้พูดจริงเลยเหรอ
ฉีก
จริงแล้วทำไมคุณถึงเป็น
ผมเบื่อเป็นคนละ ผมก็เลย
อันนี้คือตอนที่เราโดนแปลงร่าง
ใช่ก็ได้ครับก็ตามใน pilot เลยครับ คนอื่นได้เป็นคนหมดเลย ผมเป็นลูกครึ่งคนครึ่งหมา
โคตรเท่
เฮ้ยเล่นเล่นเป็นหมานี่ยากมาก โดยเฉพาะตอนหิวข้าว
ยังไง
ยังไงซิ
ยังไง
ไม่ได้คิดมาพูดไปงั้นเลย
ตอนนี้ก็คือ pilot ก็กี่ล้านแล้วนะ
4 ล้าน
4 ล้าน
ครับผม
แล้วเราเห็นพี่ออฟบอกว่าเรื่องนี้เปิดกล้องปีหน้า
ครับ
ใช่ไหมคะหรือเปิดแล้ว
ยังครับยัง
ยังเลยครับพูดตรงๆยังครับ
ยัง อยู่ใน process อยู่ฮะใช่
มีเปิดกล้องไปแล้วเพื่อเช็ค footage เก่าๆ
เช็ค footage เก่าๆ
ใช่
เช็คทำไม
แล้วก็อาจจะมีอะไรหรือเปล่า แต่เปิดกล้องมาดูว่าเอ้ยถ่ายอะไรไว้ แต่ว่า
พอพี่ออฟบอกว่าเปิดกล้องปีหน้าแล้วตอนนี้เขาให้เราทำการบ้านอะไรบ้างเตรียมแบบท่องคาถาหรืออะไรยังไงไหม
นี่พี่น้ำปิงท่องมาแล้ว
เอ้า
ต้องเห็นซ้อมอยู่เมื่อวาน
อยู่แล้
หมวยเล็กกับหมวยใหญ่ที่ว่าต้องท่องกัน
เมื่อวานเราอยู่ปารีส
ยังไงน้องก้องขึ้นมาให้พี่เดี๋ยวพี่ไปได้เลยบทไหนบทไหน
นี่ไง
บทนี้พี่เก่งเขาท่องบ่อย
อานา
พี่เก่งท่องบ่อย
อานาตา
ปัด ใช่หรือเปล่า
อย่าเล่น
น้องส่งอะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันแล้วจริงๆก็จะส่งอาคาบะอะ
จริงๆจริงๆก็คือภาพรวมจริง ๆ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ก็มีการเตรียมตัวหลายอย่างเกิดขึ้นฝั่ง production เนี่ยก็มีการพูดคุยประชุมอัปเดตแหละครับว่ายังไงต่อกับแผนปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะในส่วนของเราเนี่ยก็รอที่จะเวิร์กช็อปร่วมกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้แบบมันเกิดเคมีใหม่ๆ ที่มันสนิทกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากให้ฝากติดตาม เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เดี๋ยวเราวนกลับมาเจอกันหรือว่าเราเริ่มลงเวิร์กช็อปจริงจังในตัวละครแล้วเนี่ยเดี๋ยวคงมีอัปเดตให้เห็นแน่นอน
ก็เรียกว่าเปิดกล้องปีหน้าแต่ว่าถึงเมื่อไหร่ถึงว่ากัน
ครับ
ฝากแฟนๆติดตามนะว่าช่องทางไหนที่สมมติว่าคนรอเปิดกล้องเรื่องนี้แล้วเราติดตามอะไรยังไงบ้าง
ครับก็ขอฝากติดตามอย่างแรกเลยคือ Pilot Magic Lover นะครับสามารถดูได้ใน YouTube ช่อง Mandee Channel นะครับแล้วก็สามารถติดตามทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ Magic Lover ได้เลยนะครับเพราะว่าเมื่อกี้แบบเพิ่งลงเทรนด์เล่น TikTok ไปนะครับผมใน X หรือว่าในโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ Mandee Work Channel นะครับก็ขอฝากโซเชียลมีเดียของทุกคนทุกนักแสดง ครับ
ภาษาอังกฤษได้ไหมพี่โท
โอเคครับ Stay tuned for Magic Lover. There is a pilot for Magic Lover right now. You guys can watch it in YouTube ช่อง Mandee Channel. <laughs>
ช่องด้วยมี channel ด้วย
And also, <clears throat> please follow all of our Magic Lover channels too. There's one in X and there's also one in IG. I think it's Mandee Work Channel. Yes. So please follow us and also stay tuned for Magic Lover. We're really looking forward to be working together in this project.
Thank you.
ขอบคุณค่ะอ่ะเราเรียกว่าปีนี้เป็นปีทองของค่ายเรามีซีรีส์ปังๆเยอะมากเลยบ้าง
อ่ะพี่น้ำปิง คุณเตรียมมาเนี่ยผมจำได้
อันนี้เราก็ดีใจครับเราพี่เก่งคิดว่าไงบ้างครับ
ดีใจดีใจเหมือนกันโอมคิดว่าไง
ดีใจเหมือนกันครับผมพี่นี่คิดว่าไง
ดีใจเหมือนกันครับเยี่ยมมากเลย
ก็เรียกว่าแบบมีแฟนคลับแบบหนาแน่นเพิ่มขึ้นมากหน้าหลายตา
ใช่ ก็ปีนี้เราเปิดปีมาด้วยซีรีส์ที่คุณภาพแบบหลากหลายเรื่องในแต่ละหมวดแต่ละประเภทที่มีจุดแข็งกันคนละแบบเลย แล้วมีแบบแฟนๆแบบว่าให้ความสนใจเยอะมากอะไรเงี้ยครับก็ ชื่อของดูมันดิก็โผล่ขึ้นมาในปีนี้จริง ๆ ก็ขอมอบเครดิตให้กับพี่ออปชั่นด้วย แล้วก็ทีมงานเบื้องหลัง Mandee Work แล้วก็
ครับ
ทุกคนทุกฝ่ายร่วมกับนักเขียนบทอะไรเงี้ยที่ปีนี้เราร่วมด้วยช่วยกันจริงๆครับไม่ใช่แค่ทีมนักแสดงแต่ว่าทุกคนเลยทำให้แบบ กระแสของซีรีส์ BL ซีรีส์ปีนี้เนี่ยก็กลับมาพอสมควรแล้วก็ซีรีส์ของบ้านเราก็ส่งออกไปแบบเยอะมากจริงๆเนี่ยก็ขอบคุณที่รักแล้วก็เอ็นดูแบบซีรีส์ของบ้านดูมันดินะครับ
ก็เรียกว่าแบบว่าได้รับการตอบรับกันแบบเราคุยกันมาว่าเฮ้ยแบบกระแสดีจังเลยแบบว่าเหมือนค่ายเราเมีแบบซีรีส์ตามมากันอะไรเงี้ย พวกเราแบบพี่ๆน้องๆกันคุยกันไหม
เพราะหลักๆก็ ในฐานะที่อยู่มาตั้งแต่ gen 1แล้วกันนะครับ
พี่ใหญ่พี่ใหญ่
พี่ใหญ่
อันนี้เป็นเรื่องที่เราชอบคุยกันอยู่แล้วในวงว่า
ครับ
เออเรา ค่ายเรามาไกลเหมือนกันเนาะอะไรเงี้ยครับแล้วก็จริงๆอ่ะเราเห็นความตั้งใจของพี่อันนี้ต้องให้เครดิตพี่ออฟจริงๆว่า ตั้งแต่เรื่องแรกที่เราเล่นแล้วอ่ะ เราจัดเต็มเรื่อง production มาตลอดอยู่แล้ว
ใช่ใช่
แล้วในทุกเรื่องที่เรามองเห็นพี่ออฟก็ตั้งใจในเรื่อง production มาโดยตลอด ให้แบบว่าเหมือนคืนกำไรให้คนดูอะไรเงี้ยครับเราก็ มีความภูมิใจกันอยู่ข้างในทุกคนเลยครับของครับเด็กค่ายดูมันดิ
อย่างพอแบบว่าแบบ ชื่อเสียงมากระแสมาก็อาจจะมีแบบว่าดราม่าอะไรที่อะไรพวกเนี้ย คิดว่าน้องๆน่าจะแบบเคยผ่านๆมาบ้างเรารู้สึกยังไงบ้างอย่างที่เขาบอกว่าเหมือน ค่ายนี้แบบจิ้นกันเยอะไปไหมเค้กอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรารู้สึกยังไงบ้าง
ถ้าเรื่องคู่จิ้นผมว่า เราแยกเป็นใน part ของเราเป็น part นักแสดงเนาะเราก็ต้องมี part แฟนคลับอีก part หนึ่งเรารู้สึกว่า เรา base กันอยู่ในความสุขที่เราได้ทำเลยแหละครับถ้าเอาจริง ๆ เลยอะเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำอะ เรากำลังมอบความสุขให้แฟนคลับได้เยอะมากพอสมควรมีคนที่ชอบเรา มีคนที่รักเราอะไรเงี้ยครับ เราทำในสิ่งที่เรากำลัง happy อยู่แล้วทุกอย่างที่เรากำลังทำเรา consent กันเรียบร้อยหมดแล้วไม่มี เราจะคุยกันว่าอันนี้ลงได้ไหมอะไรยังไงกันเรียบร้อยหมดแล้ว เรื่องนี้ไม่อยากให้เป็นห่วงครับ
ก็เรียกว่าเราแบบให้ความสุขกับแฟนๆไม่ใช่แค่เรื่องนี้ว่าการแสดงของพวกเราด้วย
ใช่ครับก็อยากให้ทุกคนแหละเนาะแบบว่าเปิดใจแล้วกันครับ เพราะว่าจริงๆเรื่องของความสัมพันธ์ของคนในค่ายอะไรเงี้ยเราไม่เคยมาบังคับให้เราต้องทำอะไรแต่ว่าด้วยความที่บ้านเรามีการแบบสอนให้มาแบบให้รักกันนะและเป็นครอบครัวดูมันดินะตั้งแต่ gen 1จนถึง gen นี้อะไรครับแล้วด้วยความที่ครอบครัวเรามันค่อยๆโตแบบมันไม่ได้เป็น บริษัทที่ใหญ่ในระดับร้อยหลักศิลปินหลักร้อยหรือหลักพันอะไรเงี้ยคือมันเลยเหมือนแบบรู้จักกันไปหมด แล้วก็ยิ่งเราทำงานด้วยกันกับ partner ของเราแต่ละคนเราก็เลยยิ่งแบบสนิทกัน แต่สิ่งสำคัญเลยคือ consent นั่นแหละครับเพราะว่าพวกเราแบบ happy ทุกครั้งเวลาที่มีพี่ๆลง moment อะไรเงี้ยครับเราก็เขาจะมาถามเราตลอดงานหลังบ้านอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าอันนั้นแหละคือสิ่งสำคัญ ที่อย่างน้อยเราโอเค แล้วเราก็ไม่ได้ทำอะไรที่มัน ผิดพฤติกรรม หรือว่ามันเป็นพฤติกรรมที่มันไม่ดีต่อสังคมทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อคนอื่น หรือเกิดความเสียหายต่อใครคนอื่นนะพิงว่าอันนั้นคือ point หลักๆแหละว่าเราไม่ได้ไป harm คนอื่นแต่เรามีความสุขในพื้นที่ของเรา เรามีความสุขมอบให้กับคนที่อยู่ในพื้นที่ของเรา มันก็คือ happy กันละทั้งสองฝ่ายก็เลยแบบไม่ได้มองว่ามันแบบเป็นเรื่อง
พอมีคนมาโฟกัสอะไรที่แบบ ตรงนี้เนอะทั้งที่แบบเฮ้ยเราก็มอบงานดีๆแล้วก็แบบมอบความสุขให้แต่ละคนอะไรเงี้ย เราแบบ เครียดกันไหมอะไรเงี้ยแบบ
จริงๆไม่ได้เครียดขนาดนั้นครับ คือมีคุยกันบ้างแต่คุยกันแบบผู้ใหญ่แบบคนโตๆเพราะว่าต้องบอกตามตรงว่าพอกระแสขึ้นบางทีมันไหลบ่าของคอมเมนต์มาก บางทีคอมเมนต์มันมาจาก anonymous ที่เราไม่มีทางรู้ว่าหลังแป้นมันคือใครอะไรเงี้ย เราเลยไม่พยายามไป value เขามากว่าทุกอย่างมันคือเป็นสิ่งที่พูดคือ fact นะอะไรเงี้ย แต่เราดูตามความจริงว่าคืออะไรอะไรเงี้ยครับ เพราะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือพวกเราอ่ะหลังบ้านรู้กันอยู่แล้วว่าอะไรมันคืออะไร แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเราในความสัมพันธ์นะมันคืออะไร ในสิ่งที่เราเป็นกันอยู่ทุกวันนี้ครับ แล้วเราก็มองว่ามันเป็นสิ่งที่เราให้กันจริง ๆ อย่างแบบพี่โท ก็แบบดูแลโทมัส เอ้ยพี่โทก็ดูแลก้องจริงๆ หรือแบบจิมมี่โอมเขาก็มีแบบมุมของเขาหรืออะไรครับ แต่สุดท้ายแล้วภาพรวมเราก็อยากให้ทุกคนได้เปิดใจให้กับดูมันดิแล้วกันครับ แล้วก็โฟกัสที่ในเรื่องของ การแสดงโฟกัสในเรื่องของทักษะต่างๆ ที่พวกเราก็ตั้งใจพัฒนาไม่น้อยหน้าไปกว่าใครเลย ก็ไม่อยากให้มองแค่ส่วนนี้แต่มองเป็นภาพรวมกว้างมากกว่า เรื่องของการที่ว่าเราอยู่คู่กันและเคมีมันได้แล้วเราถูกใจชอบไม่ชอบ
ครับ
อยากตามต่อไม่ตามต่ออันนี้เป็นเรื่องที่เป็นสิทธิส่วนบุคคล หรือว่าการจะมองว่าเป็น service ไหมก็เป็นเรื่องที่ controversial อีกเนาะคือมันถูกถกเถียงได้แล้วมองได้หลายจากหลายมุมแต่เราไม่ได้บังคับว่าต้องมองเป็นมุมนี้อะไรเงี้ยก็แล้วแต่ทุกคนจะเลือกใช้ได้เลยหลักๆ
อืม ใช่
ก็ไม่อยากให้แบบ ต้องมาโฟกัสอะไรจนมันเป็นดราม่าลามไปกันใหญ่
แต่เชื่อว่ามีคนรักมากพวกเรามากกว่า มากกว่าแบบคนที่อาจจะแบบไม่ได้มาโฟกัสตรงนี้
ใช่ใช่มันก็จะมีบางช่วงเวลาแหละที่มันมีคนที่มันมีประเด็นอะไรที่มันโผล่ขึ้นมาแล้วบางทีมันทำให้เกิดการลามไปในวงกว้างอะไรเงี้ยแต่สิ่งสำคัญเลยคือเราไม่อยากให้
ครับ
ไหลไปตามสิ่งนั้นที่มีคน raise ประเด็นนั้นขึ้นมาเพราะว่าบางทีอะเรื่องมันเริ่มจากจุด
อืม
เล็กๆมากๆจนเราไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นในประเด็นที่มันเริ่มลามไปแบบถึงศิลปินคนอื่นได้ยังไงถึงประเด็นเรื่องของค่ายได้ยังไงหรือมันถูกเหมารวมได้ยังไงว่า
ครับ
คนละเรื่องกันเลย
นักแสดงค่ายนี้ต้องเป็นแบบนี้ เขาเป็นแบบนี้ pattern แบบนี้คือเขารู้ insight หรือ fact เหล่านั้นได้ยังไง เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันคือ opinion เฉยๆ แล้ว opinion เหล่านี้บางทีมันถูกรับแล้วมันถูกส่งต่อโดยแค่คนบางคนที่สร้างขึ้นมาอยากให้แบบคนอื่นมองเป็นแบบนั้นแบบนี้ต่อค่ายเราต่อตัวพวกเราเองอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนแบบมีวิจารณญาณเยอะๆในการเสพสื่อแล้วก็มองลงไปในความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในงานที่มันเกิดขึ้นจริงๆในความสามารถในสิ่งที่พวกเราพยายาม ทำกันอยู่แล้วก็ไม่ดูถูกในความตั้งใจของพวกเรามากกว่าหรือแม้แต่เรื่องของแบบอัตลักษณ์ทางเพศการแสดงออกอะไรครับอยากให้ทุกคนมองให้มันเปิดกว้างจริงๆและมินเคยบอกไปหลายครั้งว่าสังคมไทยอาจจะยังไม่เปิดกว้างจริงๆซึ่งมันอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ในวันที่เรายังถูกตั้งคำถามอยู่เลยกับการที่เรามี dolly eye
เออ
ผู้ชายมี dolly eye การที่บางวันน้องก้องอยากน่ารักหรือในบางวันที่โอมอยากเท่ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ มันทำให้เราต้องตั้งกลับมาตั้งคำถามแล้วเราก็ขอบคุณมากที่ครั้งนี้มันเกิด ถกเถียงกันในสังคม ซึ่งมันจะเกิดการพัฒนาต่อไปแน่นอน มันจะทำให้คนในสังคมเริ่มตระหนักว่านักแสดงวายเป็นแบบไหนก็ได้ ในแบบที่ตัวเองอยากเป็น และไม่จำเป็นต้องติดกับกรอบว่า เป็นนักแสดงผู้ชายต้องเป็นไปตามอัตลักษณ์ทางเพศที่สังคมมองว่าชายคือเป็นแบบนี้ คือสีฟ้าห้ามสีชมพูอะไรเงี้ยก็มองว่าจุดนี้อย่างน้อยอ่ะมันจะทำให้สังคมมันแบบค่อยๆถกเถียงกันแล้วมันจะไปสู่สังคมที่พัฒนาอย่างแท้จริงได้ในสักวันก็หวังว่าจะเป็นแบบนั้นครับ
โอเคขอบคุณค่ะ อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปนะคะ
ขอกล้องนี้นะคะ กล้องนี้นะคะ
อ๋อมาสามทีละคู่
กล้องนี้ด้วยค่ะ
สามทีละคู่
สับทีละคู่แต่ก่อนที่จะสับคู่เนี่ย ขอหกคนไปเป็นแผงแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวกลับมาให้
ไปเลยนะ
ไปเป็นแผง
กล้องนี้ค่ะ
ก็คือหกคน
อินเสิร์ตหกคนตรงนั้นแป๊บนึงเป็นสื่อไลฟ์สไตล์แป๊บนึงเดี๋ยวแยกมาให้ทีละคู่ ทุกคนเดี๋ยวจะแยกมาให้ทีละคู่นะคะ
กล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะหกคนหกคนกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
ต้องยายก่อนนะลูกถอยนิดนึงถอยหลังนิดเดียว โอเคชิดกันนิดนึงค่ะชิดกันนิดนึงโอเคค่ะ
ได้สิ
หนึ่งสอง หนึ่งสองสามค่ะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะผม
กล้องนี้นะคะ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคขอบคุณค่ะ
ทุกคนเดี๋ยวจะมาทีละคู่นะ เดี๋ยวขอไปหกคนก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาให้นะคะ
สวัสดีครับขอบคุณนะครับ